น้าเบียร์88สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับกบยางซอย8นะครับกอแปลกๆแดกทุกหมายนะฮะก็เป็นรอกไดว่าอัลฟาแอร์รอบ 8.6 นะครับ สายหน้านี่ใช้ประมาณ 50 ปอนด์นะ สาย main หลักก็0.8 ได้มั้ง 0.8 หรือ 1 นี่แหละ 1 1 ประมาณนี้นะครับ เห็นตรงนั้นไหม ตรงท่อนั่นนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปยืนตีตรงนู้นนะครับ เพราะว่าถ้าเรายืนตรงนู้นน่ะเราตีได้ทั้งซ้ายและขวามานี่นะครับ แล้วก็เก็บกอผักตบตรงนั้นได้ด้วย แล้วก็ปากท่อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อยู่ สัตว์เอ้ย นี่ ยามเย็นแบบนี้ต้องไซปล็อกดิ้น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 ใจเย็นลูกใจเย็นลูกเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย แม่ เป็นไง ซอย8สีเหลืองหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้ เอาอะไรมาไม่ได้